สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่กับนักศึกษาสาขาพัฒนาการท่องเที่ยวชั้นปีที่ สี่ ของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพรครับ ซึ่งนักศึกษากลุ่มนี้มาทำสารคดีแนะนำการท่องเที่ยวของเกาะพิทักษ์ ซึ่งจะก่อให้เกิดประโยชน์กับตัวของนักศึกษาเอง ในรูปแบบของการค้นคว้าและการทำสารคดีเชิงท่องเที่ยว และที่สำคัญครับจะเป็นประโยชน์ต่อชุมชนเกาะพิทักษ์แห่งนี้ด้วย ผู้ใหญ่คิดว่าการทำสารคดีของนักศึกษาแบบนี้ หรือการมาวิจัยของอาจารย์เอง หรือเป็นการวิจัยโดยนักศึกษา จะมีผลอะไรบ้างต่อการท่องเที่ยวของเกาะพิทักษ์ครับ
มันมันมันเป็นจุดดีมากนะผมว่าการท่องเที่ยวเนี่ยตามหลักจริงๆเมื่อก่อนทางเกาะพิทักษ์เขาไม่ได้สนใจเรื่องตรงนี้มากมายก่ายกองนะแต่พอมีการวิจัยขึ้นการเชิงการท่องเที่ยวเนี่ยมันเหมือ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 นการันตีว่าการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยมันถูกต้อง และมันดีและมันเหมือนเป็นสื่อสื่อที่การันตีให้เราได้ว่าการท่องเที่ยวโดยชุมชนของเกาะพิทักษ์เนี่ย มันมาตรฐานเข้าสู่มาตรฐานอีกอีกทีหนึ่งฮะ
ครับ
ส่วนตาจิตอ่ะมีคิดว่าไง
อืมผมก็ว่าเป็นสวนที่ดีมากๆเลยครับเพราะว่าบางคนก็มาพักผ่อนเฉยๆบางคนก็ไปดำน้ำบางคนก็มาทำเป็นหอยเป็นเสื้ออะไรอย่างนี้มันเป็นทางเลือกหนึ่งของของนักท่องเที่ยวที่จะมาเลือกได้ ว่าเราต้องการทำอะไร
ครับ ก็เป็นการนำเสนอผ่านทางสารคดีการท่องเที่ยว เพื่อการตัดสินใจเลือกกิจกรรมต่างๆของนักท่องเที่ยวต่อการมาเที่ยวที่ชุมชนเกาะพิทักษ์แห่งนี้นะครับ ขจรรักษ์ผู้พัฒนศิลป์รายงาน